ความสามัคคีมีบ้างไหม ฮะ ความสามัคคีพวกคุณมีบ้างไหม เสียงโทรศัพท์ใคร เสียงโทรศัพท์ใคร
อีนี่ครับ
สี่ ไปวิ่งร้อยรอบ ไป
ยิ่งไลน์ยิ่งไกล
ในสังคมมนุษย์การสื่อสารเป็นเครื่องมือสำคัญในการบอกเล่าบอกต่อ ความรู้สึกต่างๆ ที่คนอีกคนหนึ่งจะส่งหาคนอีกคนหนึ่งได้ จากกลุ่มหนึ่งถึงอีกคนหนึ่งฉะนั้นในปัจจุบันนี้สังคมไทยรอบตัวของเราเต็มไปด้วยการสื่อสารที่อาจจะมองเห็นด้วยสิ่งของหรือว่าการพูดคุยต่างๆ
ทว่าการสื่อสารในปัจจุบันไม่ได้ทำได้เพียงแต่การพูดบอกต่อ หรือเขียนเป็นข้อความที่ใช้ส่งต่อเป็นจดหมายได้แต่เพียงเท่านั้น วันนี้รายการสติกเกอร์เออร์เลอร์ไม่เออรักจึงจะขอชวนคุณผู้ชมร่วมค้นหาไปด้วยกันว่า การสื่อสารในปัจจุบันทำได้อย่างไร ผ่านมุมมองที่มีต่อการสื่อสารในปัจจุบันของคนในยุคนี้ คนในยุคปัจจุบันมองการสื่อสารเป็นอย่างไร และมันส่งผลอย่างไรต่อวิธีการสื่อสารในปัจจุบัน
ค่ะวันนี้นะคะเรามาสัมภาษณ์ที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ
ครับวันนี้เรามาสำรวจกันดูว่าคนในละแวกนี้เขาคิดเห็นอย่างไรกับสติกเกอร์ไลน์กันครับ
ตามมาดูกันเลยค่ะ
ครับปกติเล่นไลน์เล่นแชทกันบ้างไหมคะ
เล่นค่ะ
แล้วเวลาเล่นแชทอย่างเงี้ยค่ะ ใช้สติกเกอร์บ่อยไหมคะ
ก็บ่อยค่ะ
คิดว่าสติกเกอร์ที่ใช้มีผลดีต่อการพูดคุยกับเพื่อนยังไงบ้างคะ
เราไม่ต้องพิมพ์คำยาวๆอะค่ะ
อ่า
มันสามารถสื่อสารแทนอารมณ์ได้จริงไหม
จริงค่ะ
ครับปกติพี่เล่นไลน์เล่นแชทบ้างไหมคะ
อ่าบางบางเวลาครับบางเวลา
แล้วเวลาคุยแชทอย่างเงี้ยค่ะใช้สติกเกอร์บ่อยไหมคะ
ครับ สติกเกอร์อ่าแล้วแต่โอกาสถ้าไม่ว่างก็มากๆก็จะใช้สติกเกอร์อะไรอย่างนี้ ถ้ามีเวลาก็จะพิมพ์ใช่มันจะเร็วกว่า มันสะดวกกว่า
ข้อดีก็คือแบบใช้ได้เร็วกว่า
ใช่ประหยัดเวลากว่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาชั่วโมงเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ย
ปกติเล่นแชทเล่นไลน์บ้างไหมคะ
ก็เล่นบ้างครับ แต่ไม่ค่อยเล่น
แล้วเวลาคุยแชทอย่างเงี้ยค่ะ ใช้สติกเกอร์บ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยครับขี้เกียจใช้
ครับปกติพี่เล่นไลน์เล่นแชทบ่อยไหมคะ
เล่นค่ะ
แล้วปกติเวลาแชทอย่างเงี้ยค่ะ ใช้สติกเกอร์บ่อยไหมคะ
ก็บ่อยค่ะ
คิดว่าสติกเกอร์ที่ใช้มีข้อดียังไงบ้างอะคะ
ก็ไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์เลยค่ะ
อ๋อค่ะ
มันเร็วกว่า
มันสื่ออารมณ์ได้ดีไหมคะ
สื่ออารมณ์ได้ดีกว่าพิมพ์ค่ะ
ครับปกติพี่เล่นไลน์เล่นแชทบ่อยไหม
เล่นค่ะ
แล้วเวลาเล่นแชทอย่างเงี้ยค่ะ ใช้สติกเกอร์บ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
คิดว่าสติกเกอร์มีข้อดีกับข้อเสียยังไงบ้างอะคะ
ข้อดีส่วนใหญ่จะเป็นบางช็อปนะคะ บางช็อปก็เหมาะสม แต่บางช็อปก็คือไม่เหมาะสม แต่ส่วนใหญ่ถ้าให้คะแนนความเหมาะสม ส่วนใหญ่จะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เหมาะสมทุกโลโก้ ทุกแบรนด์
ค่ะ
ค่ะ
พี่คิดว่ามันช่วยสื่อสารอารมณ์ได้ไหมคะแทนอารมณ์
มีส่วนค่ะ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ ปกติแชทบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยอยู่ค่ะ
แล้วเวลาแชทนี่ใช้สติกเกอร์บ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
คิดว่าสติกเกอร์มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะ
ง่ายดีไม่ต้องพูดมาก น่าจะเข้าใจได้อะค่ะ
แล้วคิดว่ามีสติกเกอร์สามารถสื่ออารมณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ครับปกติพี่เล่นไลน์เล่นแชทบ้างไหมคะ
ก็เล่นค่ะ
แล้วเวลาเล่นแชทอย่างเงี้ยค่ะ ใช้สติกเกอร์บ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
สติกเกอร์คิดว่าสติกเกอร์มีข้อดียังไงบ้างคะ
ก็แทนคำพูดได้ง่ายๆอะค่ะ ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย
มันแทนได้จริงๆไหมคะ
ก็แทนได้จริงนะคะ สื่ออารมณ์ได้จริงค่ะ
ขอบคุณนะคะ
หากพูดถึงการสื่อสารกันของคนในสังคมเรานะครับ ปัจจุบันเราควรปฏิเสธไม่ได้ว่าเทคโนโลยีมีบทบาทอย่างมากในสังคมของเรานะครับ โดยเฉพาะโซเชียลเน็ตเวิร์กในการสื่อสารกัน ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Twitter หรือ WeChat นะครับ ซึ่งมีความเร็วและมีประสิทธิภาพสะดวก แต่ในการใช้ข้อความนะครับ จะไม่ได้มีแค่ตัวอักษรเท่านั้น ยังมีสติกเกอร์ซึ่งทำให้การสนทนาผ่านทางข้อความนั้น น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ
ท่านผู้ชมคิดไหมครับว่าที่มาของสติกเกอร์ไลน์มีที่มาจากไหน
บางคนอาจยังไม่รู้ว่าสติกเกอร์ที่เราใช้ในปัจจุบันนี้มีที่มาจากไหน สติกเกอร์หรือรูปภาพการ์ตูน เป็นการแสดงอารมณ์ต่างๆ นั้นเริ่มมาจากแอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมส่งข้อความยอดฮิต โดยออกแบบโดยบริษัท Naver Japan Corporation ซึ่งเป็นบริษัทของทีมงานเกาหลีและญี่ปุ่น ความสำเร็จมหาศาลส่วนหนึ่งมาจากการนำเสนอของ ไลน์ ที่ไม่ได้ใช้แค่คำพูด แต่เป็นตัวสติกเกอร์แบบอีโมจิ ซึ่งเป็นตัวแสดงอารมณ์ที่ใหญ่เห็นชัดเจน และมีลูกเล่นน่ารักตรงใจผู้ใช้
ครับเอ่อจากที่สอบถาม คนที่ใช้สติกเกอร์นะครับ ก็พบว่าสติกเกอร์เนี่ยมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับ ข้อดีของสติกเกอร์อย่างที่หนึ่งก็คือเอ่อ การที่เราเนี่ยสามารถใช้สติกเกอร์ แก้ความเขินอายของเราในการที่เราจีบใครสักคนนะครับ อีกอย่างก็คือแบบ เวลาที่เราท้อแท้หรือว่า หมดกำลังใจเนี่ย เพื่อนเขาอาจจะส่งสติกเกอร์มาให้กำลังใจเราแทนคำพูด เพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยมันอาจจะสร้างรอยยิ้มให้เรา ได้มากกว่าคำพูดครับอย่างสุดท้ายก็คือ เวลาที่เราไม่ว่างหรือว่า ไม่พร้อมในการพิมพ์นะครับ เราก็สามารถส่งสติกเกอร์บอกคนที่เรารักหรือว่าคนที่รอเราได้ครับ
แน่นอนครับ บนโลกนี้ข้อดีก็มีข้อเสียก็มี เช่น ฟุ่มเฟือย เพราะสติกเกอร์ที่เราซื้อมา แล้วแต่ความสะดวกสบายของแต่ละคน ถ้าไม่ชอบหรือไม่จำเป็น ก็อย่าซื้อมาเพื่อตามเทรนด์นะครับ
จริงแล้วผมว่าสติกเกอร์ไลน์ไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกๆคนหรอกนะครับ แต่เพียงเพราะเทรนด์การใช้ที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ผู้คนต่างพากันให้ความสนใจจนกลายเป็นที่นิยมอย่างปัจจุบันนี้ เป็นการสื่อสารใหม่ที่ใช้สติกเกอร์แทนการพิมพ์ครับ
จากข้อความข้างต้นที่ได้กล่าวมานั้น ข้อดีข้อเสียของการใช้สติกเกอร์มีมากมายแล้วแต่ว่าคนเราจะคิดเช่นไร การสื่อสารในปัจจุบันมีให้เลือกมากมาย ได้แก่การพูดคุยกัน การใช้สื่อต่างๆ การใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นดิฉันคิดว่าการพูดคุยกันน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการสื่อสาร เพราะการพูดคุยกันนั้นสามารถแสดงถึงอารมณ์ที่แท้จริงของคนพูดได้ค่ะ
และคุณล่ะ คิดว่าการสื่อสารแบบไหนที่ดีที่สุด แล้วจะจำเป็นไหมที่เราจะใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารแทน ถ้าจะให้ดิฉันเลือกระหว่างการพูดคุยและการคุยสติกเกอร์ ดิฉันเลือกการพูดคุยค่ะ เพราะว่าเทคโนโลยีไม่สามารถแทนที่ความรักได้เสมอไป สวัสดีค่ะ